สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆในหน่วยที่ 8 ในเรื่องของอาชีพในฝันนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของประเภทของอาชีพ และความสำคัญของอาชีพกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ชั่วโมงนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะกำหนดไว้ว่าข้อที่ 1 นักเรียนจะต้องบอกประเภทของอาชีพต่างๆ และอธิบายความสำคัญของอาชีพได้ ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องจำแนกประเภทของอาชีพได้นะคะ และข้อที่ 3 นักเรียนจะต้องเห็นความสำคัญของอาชีพทุกอาชีพนั่นเองนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วที่เราได้เรียนกันค้างไว้ในเรื่องของอาชีพนะคะ ในเรื่องของความหมายของอาชีพจำได้ไหมคะว่าอาชีพหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงงานที่ทำแล้วก่อให้เกิดรายได้ในลักษณะของค่าจ้างค่าตอบแทนหรือผลกำไรนะคะ เป็นการทำงานที่มีผลตอบแทนออกมาในรูปของรายได้ เพื่อที่บุคคลนั้นจะได้นำเงินเนี่ยนะคะ หรือนำรายได้ที่เราได้รับเนี่ยไปดำรงชีพนะคะ ทั้งของตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ โดยงานที่ทำนั้นนะคะ จะต้องเป็นงานที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ขัดศีลธรรมนะคะ และก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยส่วนรวม ที่สำคัญคือจะต้องไม่ทำให้ตนเองแล้วก็ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ นั่นคืออาชีพและการประกอบอาชีพนะคะ เด็กๆทีนี้นะคะ เรามาดูรูปภาพกันดีกว่าค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพนี้ภาพที่ 1 คืออะไร รู้ไหมเอ่ย ถ้าครูให้เด็กๆเดาเด็กๆจะเดาถูกไหมคะว่า ภาพนี้เป็นการทำงานหรือเป็นการประกอบอาชีพอะไรเอ่ย ครูก็น่าจะเดาว่าเป็นอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ ถูกต้องไหมคะ ภาพที่2นี้ดูจากสภาพแวดล้อมนะคะ ครูคิดว่าเป็นคุณครูค่ะ ภาพที่3นี้น่าจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ทำการเกษตรค่ะ ภาพที่4นี้น่าจะเป็นอาชีพอะไรเอ่ย ตำรวจค่ะ ตำรวจนะคะ เท่าที่เราดูภาพนี้ไปใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูนะคะว่า ประเภทของอาชีพมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลย อาชีพรับราชการค่ะเด็กๆ อาชีพรับราชการนี้นะคะ เป็นอาชีพที่รัฐบาลจ้างนะคะ จ้างนะ จ้างเพื่อทำหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปนะคะ โดยได้รับค่าตอบแทนหรือรายได้เป็นเงินเดือนนะคะอ้าวรัฐบาลเป็นคนจ้างก็เลยเรียกว่าอาชีพรับราชการนะคะ เช่นอะไรบ้างล่ะคะข้าราชการพวกแพทย์นะคะ แพทย์พยาบาล ข้าราชการครู อย่างเช่นพวกคุณครูนะคะ ข้าราชการทหารตำรวจนะคะเราเรียกว่าอาชีพรับราชการนะคะ อาชีพรับราชการนี้นะคะมีข้อดีคือมีเงินเดือนแน่นอนตายตัวทุกเดือนเลยนะคะเงินเดือนก็จะขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆปีนะคะมีสวัสดิการด้านการศึกษาของบุตรด้วยนะคะสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลสวัสดิการเกี่ยวกับเงินบำเหน็จบำนาญดีไหมคะเด็กๆดีนะคะแต่รู้ไหมว่าอาชีพรับราชการมีข้อเสียด้วยนะคะข้อเสียก็คือรายได้ต่อเดือนมันคงที่ค่ะเด็กๆมันจะได้เท่าไหนเท่านั้นไม่มีรายได้พิเศษไม่มีโบนัสหรือไม่มีเงินพิเศษเข้ามานะคะรายได้จะเป็นรายได้คงที่แบบนี้นะคะ2ก็คือการทำงานต้องอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็วินัยอย่างเคร่งครัดปฏิบัติหรือทำงานที่ผิดระเบียบผิดวินัยไม่ตรงตามกฎระเบียบไม่ได้เลยนะคะจะต้องถูกกรรมการสอบสวนทางวินัยเพราะฉะนั้นอาชีพนี้จึงเป็นอาชีพที่ต้องอยู่ในกฎแล้วก็ระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดเลยนะคะนี่คือข้อเสียของอาชีพรับราชการนั่นเองนะคะ อาชีพที่2นะคะเรียกว่าอาชีพรับจ้างค่ะเด็กๆอาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะเราทำงานโดยปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างนะคะ และรับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนหรือรายได้ต่อวันต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะคล้ายๆกับอาชีพรับราชการเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อนนะคะเช่นพนักงานบริษัท พนักงานบริษัทแต่งตัวสวยหรูโก้มากแต่ว่าเป็นอาชีพรับจ้างทำงานอยู่ภายใต้คำสั่งของนายจ้างนะคะแคชเชียร์ต่างๆตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่า ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะก็เป็นอาชีพรับจ้างนะ พนักงานทำความสะอาดตามโรงแรมตามสถานที่ต่างๆนะคะหรือแม้แต่ลูกจ้างตามโรงงานต่างๆก็เป็นอาชีพรับจ้างเช่นกันนะคะ อาชีพรับจ้างเรามาดูที่ข้อดีก่อนนะคะข้อดีก็คือมีรายได้ที่แน่นอนนะคะมีวันหยุดแล้วก็เทศกาลต่างๆด้วยนะคะเด็กๆไม่ต้องใช้เงินลงทุนเองเพราะเราไม่ใช่เจ้าของกิจการเราก็ไม่ต้องลงทุนเรารับแค่เงินเดือนรับแค่รายได้ใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่มโอกาสพัฒนาฝีมือได้นี่คือข้อดีของอาชีพรับจ้าง แต่อาชีพรับจ้างมีข้อเสียตรงที่เจอปัญหาเงินเดือนไม่พอเพราะนายจ้างเขามักจะไม่จ้างค่าจ้างแพงๆหรอกค่ะเพราะมันสิ้นเปลืองงบประมาณเขาใช่ไหมคะแล้วข้อ2ก็คือต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของนายจ้าง เข้าตรงเวลาออกตรงเวลาเหลื่อมล้ำไม่ได้ถ้าทำงานไม่ตรงตามเวลาที่เขากำหนดเขาก็จะหักเงินเดือนเราด้วยนะคะแล้วก็งานที่ทำจะเป็นงานที่จำเจทำแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันนะคะเหมือนเดิมก็เลยเป็นข้อเสียของอาชีพรับจ้างนะคะ แต่ประเภทที่3เรียกว่าอาชีพอิสระนะคะอาชีพอิสระนี้เป็นอาชีพที่ใช้ความรู้ใช้ทักษะที่จำเป็นที่มันมากกว่าการทำงานประจำอะค่ะจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงเพราะรายได้ได้มาจากการลงมือทำด้วยตัวเราเองอย่างขยันขันแข็งเพราะฉะนั้นถ้าขยันก็จะได้ค่าตอบแทนเยอะหรือได้เยอะแต่ถ้าขี้เกียจก็ได้ค่าตอบแทนหรือรายได้น้อยนั่นเองนะคะอะไรบ้างล่ะที่เป็นอาชีพอิสระนะคะแน่ได้แก่แม่ค้าที่ขายของทั่วไปแม่ค้าขายผลไม้แม่ค้าขายอาหารตามสั่งหรือใดๆก็ตามเป็นแม่ค้านะคะ รูปที่2นี่คือการขายของออนไลน์ก็เป็นทางเลือกใหม่ในการค้าขายนะคะไม่ต้องมีหน้าร้านสามารถขายออนไลน์ได้เยอะเลยนะคะ หรืองานช่างฝีมือต่างๆเช่นพวกช่างปั้นช่างเย็บกระเป๋าช่างทำรองเท้าพวกนี้นะคะเป็นอาชีพที่อิสระรวมถึงชาวสวนชาวไร่ชาวนาหรือการทำงานเกษตรทั้งหมดเลยนะคะจัดอยู่ในกลุ่มของอาชีพอิสระนะคะ ข้อดีของอาชีพอิสระก็คือมีสิทธิ์ใช้ความคิดได้เต็มที่ เพราะว่าเราไม่ต้องทำงานอยู่ภายใต้คำสั่งของใครนะคะ แล้วก็สามารถเลือกงานได้ด้วยนะคะเพราะเรามีความรู้ความสามารถใช่ไหมคะ3ก็คือมีโอกาสสร้างรายได้ที่มันมากขึ้น เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าขยันก็ได้เยอะถ้าขี้เกียจก็ได้น้อยนะคะแล้วก็4คือมีเวลายืดหยุ่นในการทำงานนะคะเพราะเราเป็นเจ้าของกิจการเองนะคะเรามีอาชีพอิสระของเรานะคะเราสามารถทำเมื่อไรยังไงก็ได้นะคะแต่มันมีข้อเสียก็คือมันไม่มีความมั่นคงแน่นอนค่ะนักเรียนบางเดือนมีงานเข้ามาเยอะก็มีรายได้เยอะบางเดือนไม่มีงานก็ไม่มีรายได้อย่างเช่นร้านอาหารที่เขาเปิดขายอยู่เนี่ยช่วงสถานการณ์โควิดต้องโดนปิดร้านนะคะทำให้รายได้ขาดหายไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อเสียของอาชีพอิสระนั่นเองนะคะ รายได้ไม่แน่นอนนะคะเวลาที่ยืดหยุ่นเกินไปอาจก่อให้เกิดอะไรคะความขี้เกียจนะคะหยุดงานนานๆไม่ได้ไปทำงานนานๆไม่เปิดร้านนานๆไม่ขายของนานๆก็เกิดความขี้เกียจได้นั่นเองนะคะนี่คืออาชีพอิสระ และอาชีพสุดท้ายคืออาชีพบริการนะคะอาชีพบริการนี้นะคะจะเป็นการประกอบอาชีพที่ให้บริการลูกค้านะคะโดยเราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนหรือรายได้ต่อวันต่อสัปดาห์นั่นเองค่ะ อาชีพบริการนี้เช่นอะไรบ้างล่ะคะพนักงานธนาคารนักเรียนสังเกตไหมคะว่าพวกพนักงานธนาคารพนักงานตามโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาจะมีคุณลักษณะเด่นเลยก็คือจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีให้บริการอย่างเต็มใจนะคะใช่ไหมคะเพราะนี่คือปัจจัยของอาชีพบริการเลยนะคะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะช่างตัดผมนะคะช่างตัดผมพนักงานเสิร์ฟนะคะเคยสังเกตไหมพนักงานเสิร์ฟถ้าดูแลเราดีมากๆเนี่ยเราก็จะมีทิปให้เขามีน้ำใจให้เขาเพราะเขามาดูแลเรานะคะนี่คือรายได้ที่ได้เพิ่มจากการบริการนะคะช่างตัดผมก็เหมือนกันนะคะพูดจากับลูกค้าอย่างดีดูแลอย่างดีนะคะ ให้ความใส่ใจในการทำงานเราก็จะทำไมคะเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้มาใช้บริการเขาก็จะกลับมาใช้บริการเราใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ข้อดีของอาชีพบริการก็คือเราสามารถพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของเราได้ เจาะกลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนและอาจได้รายได้พิเศษนั่นเองนะคะ แต่เรามีข้อเสียค่ะเด็กๆข้อเสียก็คือไม่มีความมั่นคงแล้วก็แน่นอนรายได้ไม่แน่นอนที่สำคัญคือต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ดีเลยเพราะวันหนึ่งเราเจอคนมากหน้าหลายตาแล้วแต่อารมณ์ของคนที่เข้ามาถ้าเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์บางทีเราก็อาจจะโมโหหรือแสดงสีหน้าที่ไม่พึงประสงค์ออกไปนะคะอาชีพรับราชการนี้ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์นะคะใบหน้าต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะงานบริการนี้จะต้องทำด้วยใจรักนะคะเด็กๆทีนี้เรามาดูถึงความสำคัญของอาชีพบ้างนะคะอาชีพมีความสำคัญต่อตนเองเพราะอาชีพนะคะเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีพสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ตนเองนะคะอาชีพช่วยแก้ปัญหาความยากจนเพราะเมื่อเรามีอาชีพเราก็จะมีรายได้มีเงินทุนใช้เพื่อการศึกษาเล่าเรียนนะคะเมื่อมีการศึกษาดีก็จะสามารถหางานดีๆทำส่งผลให้การใช้ชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ 2ยังคะ ความสำคัญของอาชีพที่มีต่อท้องถิ่นนะคะก็คือสร้างรายได้ให้แก่ตนเองแล้วก็ท้องถิ่นที่เราอยู่อาศัยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนะคะเช่นพวกโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่มีค่ะเด็กๆแล้วก็ก่อให้เกิดตลาดแรงงานในท้องถิ่นนะคะเช่นโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายพนักงานบริษัทหรือพนักงานเอกชนหรือแม้แต่อาชีพเกษตรกรก็มีนะคะนี่นะคะ ความสำคัญในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดผลผลิตและบริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการมากคนผลิตก็จะผลิตไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องสำอางยารักษาโรคเครื่องใช้ในบ้านรถยนต์อาคารบ้านเรือนพวกนี้นะคะเขาก็จะผลิตออกมาจำหน่ายให้กับผู้อะไรคะผู้บริโภคนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายัง อาชีพนี้นะคะยังก่อให้เกิดผลผลิตและบริการเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคไม่ใช่แค่การผลิตแต่ยังการบริการด้วยนะคะบริการเช่นอะไรบ้างล่ะคะ ร้านซักรีดร้านซ่อมรถร้านซ่อมรองเท้าร้านตัดเย็บเสื้อผ้าร้านถ่ายภาพ รถโดยสารประจำทางคลินิกรักษาโรคและร้านตัดผมก่อให้เกิดอะไรคะการบริการในชุมชนนะคะก็เป็นอาชีพให้คนในชุมชนด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีความสำคัญต่อประเทศชาติเพราะอาชีพนะคะจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนาแล้วก็เจริญก้าวหน้าไป ถ้าบุคคลนะคะในประเทศมีอาชีพมีรายได้รัฐบาลเนี่ยเขาจะจัดเก็บรายได้ส่วนหนึ่งของบุคคลนะคะในรูปแบบของภาษีเพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศนั่นเองนะคะ อาชีพจึงมีความสำคัญทั้งต่อตนเองต่อครอบครัวต่อท้องถิ่นและต่อประเทศชาติดังนั้นนะคะเด็กๆเมื่อเราจบการศึกษาแล้วนักเรียนทุกคนจะต้องรู้จักการประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะเพื่อนำมาเลี้ยงดูตนเองแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ การประกอบอาชีพต่างๆทำให้มีรายได้นำมาพัฒนาประเทศเช่นภาษีที่รัฐบาลเก็บไปก็เอามาสร้างถนนสร้างสนามบินนะคะให้กับคนไทยของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะพอจะเข้าใจในเรื่องของ การประกอบอาชีพประเภทของอาชีพและความสำคัญของอาชีพไหมคะเด็กๆเราสรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้ได้ว่าอาชีพก็คือการทำงานนะคะหรือการทำกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดผลผลิตหรือรายได้เนี่ยเป็นงานสุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะ การประกอบอาชีพจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทก็คืออาชีพรับราชการ อาชีพรับจ้าง อาชีพอิสระ แล้วก็อาชีพบริการนะคะ เด็กๆเราจัดอยู่ในกลุ่มของอาชีพ 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ และทุกอาชีพนะคะมีความสำคัญแล้วก็แตกต่างกันออกไปไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามเราจะต้องยึดถือที่ความซื่อสัตย์เป็นสำคัญเลยนะคะ อาชีพมีความสำคัญทั้งตนเองท้องถิ่นแล้วก็ประเทศชาติถ้าคนในอาชีพคนในประเทศประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ก็จะทำให้ประเทศของเราได้รับการพัฒนานั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้นะคะวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนในชั่วโมงจบไปแล้วนะคะครูเป็ดมีการบ้านทบทวนให้เด็กๆทำนิดนึงค่ะเด็กๆ2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1คือครูเป็ดจะให้เด็กๆตอบคำถามนะคะเด็กๆตอบคำถามแล้วก็แยกประเภทของอาชีพกันนะคะข้อที่1หรือคือ อาชีพมีความสำคัญต่อใครบ้างเพิ่งจะพูดจบไปเมื่อกี้นี้ตอบได้ไหมคะ ตอบได้นะคะข้อที่2นะคะให้นักเรียนจำแนกประเภทของอาชีพโดยครูมีข้อมูลอาชีพมาให้มีแพทย์พ่อค้าแม่ค้าซ่อมมอเตอร์ไซค์ตำรวจพนักงานบริษัท ทหารช่างภาพยูทูบเบอร์ปลูกผักขายนักเรียนก็เอากลุ่มอาชีพเหล่านี้ไปแยกเป็นประเภทด้านล่างนี้นะคะอันไหนเป็นอาชีพบริการนักเรียนก็เขียนลงไป อันไหนเป็นอาชีพอิสระนักเรียนก็เขียนลงไป อันไหนเป็นอาชีพรับจ้างก็เขียนลงไปแค่นี้เองค่ะยากไหมคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำงานส่งครูเป็ดกันดีกว่านะคะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วต้องรีบทำงานส่งครูให้ครบทุกๆงานนะคะเด็กๆถ้าใครดูคลิปวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอต้นใหม่ตั้งแต่ต้นใหม่จนจบใหม่แล้วค่อยมาทำการบ้านวันนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปทำงานส่งครูกันดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ